สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศีมีนกลับไปอยู่ที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีกุมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวเสาร์ย้ายเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกุมนะคะ วันที่ 22 สิงหาคม ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศีมีน กลับไปอยู่ที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่กุมเนี่ยจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ก็เป็นระยะเวลาประมาณสัก 5-6 เดือน ทีนี้รู้ว่าดาวเสาร์คุณเป็นเรื่องอะไร ดาวเสาร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศกลับมากุมลัคนาคุณอีกแล้ว เรามองในมุมบวกก่อนนะ วินาศกุมลัคนาเนี่ยตัวคุณน่ะกับคนใกล้ตัวเนี่ยจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน หรือ ตัวคุณน่ะจะเป็นที่ต้องการของคนใกล้ตัว คนรอบตัวคุณเนี่ยอะไรๆก็ เรียกร้องหาตัวคุณ หรือบางคนเนี่ย เขาอาจจะมาปรึกษาเรื่องต่างๆกับตัวคุณก็ได้ค่ะ แม้กระทั่งบางคนเนี่ย จะต้องมีเขาเรียกค่อนข้างนะ บางคนนะอาจจะมีโลกส่วนตัวสูง ไม่สุงสิงอยู่ใคร อยู่เงียบๆ ต้องการคิดอะไรเรื่อง ส่วนตัวของตัวเองอะค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องปัญหาบอกก่อนนะ ถ้าเรา คิดอะไรเนี่ย ไม่ออก คิดหลายตลบละไม่ออก ให้ไปหาคนใกล้ตัวคุณที่คุณไว้ใจที่สุด เดี๋ยวคุณจะมีทางออกตรงนั้นนะคะ ทีนี้ เราก็มองอีกว่า ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนในราศีกุมเนี่ย ดาวเจ้าเรือนราศีกุมเนี่ยเป็นดาวพระราหู เสาร์กับพระราหูเนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่ เป็นคู่โชคลาภ และตอนนี้ ดาวพระราหูคุณเองอ่ะตัวคุณอ่ะเป็นเกษตราธิบดีด้วย คุณจะมีความแข็งแกร่ง มีความ คิดเป็นของตัวเอง มีความเชื่อมั่นตัวเองนะก็มองตรงนี้ว่าในระยะเวลา 5-6 เดือนน่ะบางทีอ่ะคุณน่ะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะ จงศรัทธา จงเชื่อมั่นในตัวเอง นะคิดว่า ชาวราศีกุมอ่ะต่อให้คุณเจอปัญหาอะไรในครั้งนี้คุณสามารถแก้ไขได้ ความฉลาดของคุณเองอ่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จงแก้ไขปัญหานั้นน่ะ ให้อยู่ในกรอบของตัวบทกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆเนี่ย ยังไงอ่ะ ปัญหาคุณน่ะคลี่คลายได้นะคะ ก็ต้องดูนะ ทีนี้เรามองในมุมลบบ้าง มุมลบน่ะวินาศกุมลัคนา วินาศเนี่ยหมายถึงปัญหาสัตว์โรคภัยก็ได้ค่ะ เกิดจากใคร คนใกล้ตัวก็ได้ จะเป็นปัญหาอุปสรรคให้คุณเอง ทำให้คุณไม่สบายก็ได้กัน หรือเรื่องของโรคภัยเนี่ย ก็บอกอีกว่า ในเมื่อตัวคุณเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยเห็นไหม คุณก็จะมีความสุขภาพร่างกายคุณเองจะแข็งแรงก็ได้ค่ะหรือเป็นอะไรแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ สามารถเป็นอาจจะเป็นไม่เยอะ เป็น นิดๆหน่อยๆหายาทานเองได้เหมือนกันหรือบางคนบางทีอาจจะ เวลามีปัญหาหรือ หาทาง ไม่สบายอะไรเนี่ยมันไม่มีวิธีรักษาอะไรต่างๆเนี่ย ให้ใจเย็นอย่าลืมนะตัวคุณเป็นเกษตราธิบดีคุณก็ยังแก้ไขได้หรือถ้าคุณแก้ไขไม่ได้ จะมีคน อาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้ช่วยคุณแก้ไขปัญหาต่างๆตรงนี้หรือคนใกล้ตัวคุณน่ะช่วยคุณแก้ปัญหาแล้วก็สามารถที่จะแนะนำคุณไปรักษาอะไรเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยให้แข็งแรงได้เหมือนเดิมเห็นไหมคะทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณหมดเลยนะเอาง่ายๆว่า เราอะเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย เราลองคิดปัญหานั้นก่อนว่าเราสามารถแก้ไขได้ไหม แต่นักคิดว่านะถ้าทุกคนน่ะชาวราศีกุมมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ศรัทธาในตัวเองนะแล้วก็ความฉลาดของคุณน่ะยังไงคุณแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ เพราะว่าพระราหูเนี่ยเป็นคนที่มีความฉลาดรู้เรื่องทางโลกทางธรรมได้เป็นอย่างดีเลย คุณต้องมีวิธีแก้ไขแต่เพียงขอว่าไอ้การแก้ไขเนี่ยขอให้อยู่ในเรื่องของ ตามกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆเนี่ยยังไงอะ ปัญหาที่คนเจอแต่คนหรือเรื่องสุขภาพเนี่ย ยังแก้ไขได้ยัง รักษา ก็เรียกว่า ยังมีวิธีรักษาต่างๆเกิดขึ้นได้ ก็ดูแล้วว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับชาวราศีกุมเนาะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเหมือนกันแต่ทีเนี้ยในการรักษา เรื่องของโรคภัยเองหรือเรื่องปัญหาบางทีมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยให้ใจเย็นอดทนนิดนึงค่ะทุกอย่างเนี่ย มีทางออกกันหมดนะคะก็สำหรับชาวราศีกุมก็มีแค่นี้นะคะไว้เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ